และนี่คืออันซีนของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับที่พลาดไม่ได้ครับและคุณจะต้องเดินเพื่อไปพิชิตด้านบนเท่านั้นนี่คือถ้ำผาเจาะนะครับเป็นวัดที่มีลักษณะเป็นภูเขาที่มีช่องหินโหว่อยู่ตรงกลางเขาครับดูแล้วเนี่ยนะครับก็เหมือนกับช่องผาที่ถูกเจาะลงไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อที่ว่าถ้ำผาเจาะนั่นเองและบนยอดด้านบนของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีองค์พระประดิษฐานอยู่ครับใครอยากไปสักการะเนี่ยนะครับจะต้องเดินขึ้นไปเท่านั้นนะครับซึ่งผมกับทีมงานเนี่ยเดินขึ้นไปเหมือนกันครับมีบันไดถึง528ขั้นก็เหนื่อยประมาณหนึ่งนะฮะ
ยอด ของวัดเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง สู้เขาไอ้สาว
ระหว่างทางครับก็จะมีโซนถ้ำให้เราเดินเข้าไปสำรวจได้นะครับมีองค์พระพุทธรูปอยู่ด้านในและพอเดินขึ้นไปถึงจุดด้านบนสุดครับวิวที่ได้คือแบบโอ้โหฮะทุกคนคุ้มค่ามากนะครับบอกเลยว่าสวยมากจริงๆครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับที่ถ้ำผาเจาะเนี่ยมีตำนานด้วยนะเขาเล่ากันว่านะครับในช่วงที่มีการสร้างพระธาตุพนมขึ้นมาเนี่ยมียักษ์ตนหนึ่งครับได้เตรียมของมามากมายเลยครับเอาไว้ในตะกร้าเพื่อเอามาใส่ไว้ในพระธาตุครับแต่ระหว่างทางครับเขาได้เจอกับยักษ์อีกตนหนึ่งครับซึ่งยักษ์ตนนั้นครับก็ได้บอกกับเขาว่าพระธาตุพนมเนี่ยสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพอเขาได้ยินแบบนั้นครับโอ้เสียใจสิครับก็เลยทิ้งตะกร้าใบนั้นเอาไว้ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นถ้ำผาเจาะแห่งนี้นี่เองครับไหนใครเคยไปที่นี่มาแล้วบ้างสวยอย่างที่เราเล่าหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ